คูณสองจากค่าพลังบนหัว ถ้าตอนนี้ damage สองหมื่นแต่ถ้าเกิดเราบวกไปจนถึงเวลสิบนะครับ damage จะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ก็คือคูณสามของค่าพลังบนหัวนะครับ และถ้าเกิดเราลองเอานิวเคลียร์ลงตรงกลางตรงนี้ นี่ตรงนี้ ปึ้ม มันจะมี นิวเคลียร์พุ่งลงมาครับ แล้วมันจะระเบิดดูวงนะ ดูวงนะ ดูดิ โอ้โหกว้างมากอะกว้างแบบว่าหลบครับ เอานะครับกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Pay vs Play นะครับ map ที่ผมสร้างเองนะครับ และตอนนี้มีเวลากลับมาอัปเดตแล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยยังไม่อัปเดตนะ เดี๋ยวนี้เรามา pre-review ก่อนนะครับ ว่าระบบ job ที่ผมได้พูดไว้เนี่ยนะครับ ที่มันมีอยู่สามชนิดเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น King Sword God Beam หรือว่า Angel Healing เนี่ยนะครับ มันมีอะไรบ้าง แต่วันนี้เราจะรีวิวได้แค่อาชีพ job เดียว เพราะว่าอีกสองอาชีพนี้ยังทำไม่เสร็จครับ อาชีพนี้ยังไม่มีเอฟเฟกต์เลยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเนี่ยยังไม่มีแค่แบบท่าทางยังไม่มีเอฟเฟกต์เดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีเลยนะครับ นี่คือทำเสร็จแค่อาชีพเดียวนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เรามารีวิวอาชีพนี้กัน อาชีพ God Beam พูดถึงการเปลี่ยนอาชีพ ถ้าเกิดท่านผู้ชมเลือกอาชีพครั้งแรกนะครับ เวลาเลเวลพันเนี่ย ท่านผู้ชมจะสามารถเลือกอาชีพได้ฟรีนะครับ เลือกอันไหนก็ได้ไม่ต้องเสียตังค์นะครับแต่ถ้าเกิดเลือกไปแล้วอยากจะเปลี่ยนอาชีพเนี่ย คุณต้องใช้ สามแสนนะครับในเกมนะ สามแสนหรืออาจจะต้องใช้ สองร้อยห้าสิบ Robux นะครับ ซึ่งสองอันนี้แตกต่างกันนะครับ สามแสนเนี่ยถ้าเกิดกดปั๊บเนี่ยนะครับเลเวลตรงเนี้ยมันจะไปเริ่มที่เลเวลหนึ่งใหม่ แต่ถ้าเกิดใช้ Robux เนี่ยนะครับคุณเลเวลเท่าไหร่ก็จะเลเวลเท่าเดิม สมมติผมเปลี่ยนอาชีพเป็น God Beam เลเวลผมก็จะเท่าเดิมเห็นไหม แต่ถ้าเกิดใช้ สามแสนมันจะเหลือเลเวลหนึ่งระวังกันด้วยนะครับเขียนอธิบายไว้แล้ว เมื่อเราเปลี่ยนอาชีพแล้วนะครับ กดปิดแล้วเปิดขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งจะมีให้เราอัพ skill นะครับ แล้วก็มีรายละเอียด skill บอกว่าตอนนี้เราอยู่แบบไหนแล้ว ถ้าเกิดเราอัพขึ้นเนี่ยนะครับ มันจะมี status ที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่ง skill แรกนะครับ มันจะเป็น skill แบบว่า ยิง beam ขึ้นฟ้าลงพื้นแบบนี้นะครับ แบบนี้จะมีสามนัดเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเรานะครับอัพไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเพิ่มฮิตในการ โจมตียกตัวอย่างเช่น บวกห้าเนี่ยจะเพิ่มเป็นหกฮิตนะครับ แล้วก็ระยะในการวาง skill เนี่ยจะไกลขึ้น นี่ครับ ตึมๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเราอัพเลเวลสิบไปเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นทั้งหมด สิบฮิตด้วยกันนะครับ แล้วก็ Attack Power เนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของค่าพลังบนหัวนะครับ แบบนี้ ปูปูปู ตูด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 ูแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของ skill ที่สองครับ skill ที่สองจะเป็น skill ขี่ beam นี่ขี่ beam นะครับ จะมี damage ด้วยนะครับ เมื่อ beam ที่เราขี่ไปพุ่งชนกับพวก monster อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีระยะในการวิ่งแล้วก็มี speed ในการพุ่งด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราลองใช้ที่เวลหนึ่งเนี่ยมันจะพุ่งแค่นี้ บูปุ๊บปู ถ้ามันโดนมอนมันก็จะระเบิดตู้มนะครับแต่ถ้าเกิดเราลองอัพที่ เลเวลสิบเนี่ยนะครับ มันจะพุ่งโคตรแรง มันจะแรงโคตร มันเอาไว้แบบว่าออกหนีออกจากวง skill ได้แบบนี้ ปู โคตรแรง แรงจะจัดเลยนะครับโอ้โห แบบข้าม map อะข้าม map อะนะครับแต่ว่ามันพุ่งได้ระนาบเดียวนะมันไม่สามารถแบบพุ่งแบบระนาบบนสูงล่างได้นะครับและถ้าเกิดเราขี่พุ่งชนมอนครับมันจะระเบิดตุ้มแบบนี้เราจะสามารถใช้ได้สองแบบนะใช้แบบว่าระยะใกล้แล้วกดได้เลยก็ได้นะครับ beam มันจะออกมาชนเลยอะไรแบบนี้นะครับสามารถใช้ combo กันได้ ส่วน skill ที่สามนะครับ skill นี้นะครับเมื่อเราใช้เนี่ยจะเป็น buff ที่เราสามารถยิง beam ได้รัวๆนะซึ่งถ้าเกิดเรากด buff เนี่ยมันจะสามารถยิง beam ได้รัวๆจะมีบอกนะครับว่า cooldown beam เนี่ยจะเหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วิปกติเรายิงเนี่ยมันจะสามวิใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรากด buff เนี่ยมันจะเหลือ หนึ่งจุดห้า แล้วถ้าเกิดเรา up ไปที่เลเวลสิบเนี่ยนะครับมันจะเหลือเพียงแค่ ศูนย์จุดห้า วิสามารถยิงรัวๆปิ้ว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 แบบนี้ได้เลยนะครับแต่ผมลองใช้ดู ปิ้ว กดสาม นี่นะครับปิ้ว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 โดนโดนรัวๆได้เลย ศูนย์จุดห้า วินะครับก็สามารถยิง beam รัวๆได้อะไรแบบนี้นะ สำหรับ buff นะครับส่วน skill ulti นะครับท่านผู้ชมเห็นหลอดสี เหลืองๆข้างๆมาเราจำเป็นที่จะต้องเก็บหลอดเนี่ยให้ครบหลอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วถึงสามารถใช้ ulti ได้นะครับส่วนหลอดพวกนี้ได้จากไหนได้จากการโจมตีนะครับไม่ว่าจะเป็นดาบฟันอะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะครับมันจะเพิ่มหลอดทีละนิดทีละนิดนะนี่มันจะเพิ่มขึ้นทีละนิดนะเหมือนท่านผู้ชมเก็บเวลไปเรื่อยท่านผู้ชมก็จะเริ่มปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับยกอย่างเช่นถ้าเกิดเก็บครบร้อยแล้วมันจะขึ้นกรอบสีเหลืองแบบนี้ครับให้เราได้เห็นว่าเออมันครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะนะครับเราสามารถใช้ได้นะครับถ้าเกิดเรากดใช้เนี่ยมันจะมี วงนิวเคลียร์เป็น ulti เป็นนิวเคลียร์นะครับสีแดงเพิ่มเพิ่มขึ้นมานะครับตัวนี้ระยะมันใกล้มากเลยเห็นไหม เราสามารถ up skill เพื่อเพิ่มความแรงได้ความแรงเนี่ยนะครับคือคูณนะครับคูณสองจากค่าพลังบนหัวถ้าตอนนี้ damage สองหมื่น แต่ถ้าเกิดเราบวกไปจนถึงเวลสิบนะครับ damage จะ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็คือคูณสามของค่าพลังบนหัวนะครับและ วงในการโจมตีเนี่ยกว้างมากมันคือนิวเคลียร์นะครับถ้าเกิดเราลองเอานิวเคลียร์ลงตรงกลางตรงนี้นี่ตรงนี้ ปึ้มมันจะมี นิวเคลียร์พุ่งลงมาครับแล้วมันจะระเบิดดูวงนะ ดูวงนะดูดิ โอ้กว้างมากอะกว้างแบบว่าหลบแทบพ้นใครหลบพ้นนี่คือเก่งอะนะครับ แล้วก็อ่าเอฟเฟกต์อลังการประมาณนี้นะครับพอใช้เนี่ยก็จะต้องรอโลกกันใหม่นะสำหรับ God Beam เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับส่วนอาชีพอื่นเนี่ยกำลังทำกันอยู่นะเดี๋ยวถ้าเกิดทำสองอาชีพนี้เสร็จจะจะมารีวิวให้ดูเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่รออัปเดตแบบนี้อยู่ตอนนี้กลับมาทำแล้วนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นรอกันได้นะครับมาเก็บให้ถึงเลเวลหมื่นเพื่อรอใช้ skill พวกนี้กันได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคิดว่าอีกไม่นานน่าจะเสร็จนะครับเพราะว่าตอนนี้ทำทุกวันเลยชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีอะไรข้อสงสัยติชมอะไรกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ